สวัสดีครับ พบกับผมต่อโต้งสมวง คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสตรีมด้วย Capture Card และโน้ตบุ๊กโดยเล่นเกมด้วย iPad อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ หนึ่ง นำอะแดปเตอร์ Lightning to เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้าที่ iPad สอง นำสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ขึ้นมา ซึ่งสายเส้นนี้จะแถมมากับกล่อง Capture Card ให้เรานำมาต่อที่อะแดปเตอร์ Lightning ตรงช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม นำปลายสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อีกด้าน ต่อเข้าที่กล่อง Capture Card ตรงช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ in สี่ นำสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ขึ้นมา ซึ่งสายนี้จะแถมมากับ Capture Card ให้เรานำปลายสายด้าน ยู เอส บี ต่อเข้าที่กล่อง ตรงช่อง ยู เอส บี ห้า จากนั้นนำปลายสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกด้าน ต่อเข้าที่โน้ตบุ๊ก แบบนี้ หก นำสาย Micro ยู เอส บี ขึ้นมาเพื่อต่อไฟเลี้ยงให้กับกล่อง Capture Card โดยเราสามารถที่จะต่อไฟเลี้ยงเข้าที่โน้ตบุ๊กหรือจะใช้ที่ชาร์จแบตมือถือแบบนี้ก็ได้ การต่อให้นำด้าน Micro ยู เอส บี ต่อเข้าที่ Capture Card ตรงช่อง ดี ซี ห้าโวลต์แบบนี้ จากนั้นนำปลายสายอีกด้านต่อเข้าที่ชาร์จแบต ซึ่งผมจะเลือกใช้แบบนี้ แล้วนำไปต่อเข้าที่ปลั๊กไฟ เจ็ด นำสายแจ็คแยกไมค์หูฟังแบบตัวผู้ออกเป็นตัวเมียขึ้นมา แล้วนำด้านปลายสายแจ็คตัวผู้ต่อเข้าที่ตัวรับบลูทูธแบบนี้ แปด นำแจ็คแยกเสียง สามจุดห้า มิลแบบสองขีดขึ้นมา แล้วต่อเข้าที่ด้านหูฟังของแจ็คตัวเมียแบบนี้ เก้า นำสาย เอ ยู เอ็กซ์ แบบ สามจุดห้า มิลต่อเข้าที่แจ็คแยกเสียงแบบนี้ สิบ จากนั้นเอาปลายสาย เอ ยู เอ็กซ์ อีกด้านต่อเข้าที่ sound card ตรงช่องไมค์ แบบนี้ สิบเอ็ด แล้วนำ sound card ต่อเข้าโน้ตบุ๊กแบบนี้ โดยตัวต่อ ยู เอส บี ตัวนี้ผมต่อพ่วงมาจากโน้ตบุ๊กเนื่องจากพอร์ต ยู เอส บี ผมไม่พอ สิบสอง นำสายแจ็คแยกไมค์หูฟังแบบตัวเมียออกเป็นตัวผู้ขึ้นมา แล้วนำปลายสายด้านหูฟัง ต่อเข้าที่แจ็คแยกเสียงแบบนี้ สิบสาม นำแจ็คตัวผู้ด้านไมค์ต่อเข้าแจ็คตัวเมียด้านไมค์แบบนี้ สิบสี่ นำหูฟังมาต่อเข้าที่แจ็คตัวเมียด้านที่เหลืออยู่แบบนี้ สิบห้า นำไมค์แบบ ยู เอส บี ขึ้นมา แล้วต่อเข้าที่โน้ตบุ๊กตรงช่อง ยู เอส บี แบบนี้ เมื่อต่ออุปกรณ์ครบแล้วจะได้ประมาณนี้ครับ หนึ่ง การส่งภาพเข้าโน้ตบุ๊กจาก iPad ที่ใช้เล่นเกมตอนที่เราสตรีมด้วยการต่อสายส่งภาพมายัง เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากล่อง Capture Card แล้วจากกล่อง Capture Card ผ่านมาที่สาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เข้าโน้ตบุ๊กอีกทีหนึ่ง สอง การนำเสียงเกมเข้าโน้ตบุ๊กโดยใช้ตัวรับบลูทูธรับเสียงจาก iPad จากนั้นแยกเสียงเกมเข้าโน้ตบุ๊กผ่านสาย เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เข้า sound card เข้าโน้ตบุ๊กอีกทีหนึ่ง สาม การคุยกับเพื่อนในทีมด้วยการต่อรวมเสียงไมค์กับหูฟังแบบนี้ ก็จะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนในทีมได้ สี่ การพากย์เข้าสตรีมด้วยไมค์แบบ ยู เอส บี ที่ต่อเข้าโน้ตบุ๊ก เราจะพากย์เกมผ่านไมค์ตัวนี้ การสตรีมมีวิธีดังนี้ หนึ่ง ติดตั้งโปรแกรม โอ บี เอส Studio จากนั้นเข้าไปดาวน์โหลดปลั๊กอิน search ค้นหาใน Google คำว่า Repair R E A P E R เมื่อ search แล้วจะขึ้นมาเป็นอันแรก ให้เรามากดดาวน์โหลด จากนั้นให้เรามาดาวน์โหลดปลั๊กอินตามระบบปฏิบัติการที่เราใช้ โดยของผมเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต ผมก็ทำการดาวน์โหลด แต่ไม่ต้อง install ใดๆ สอง เปิดโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมา จากนั้นเข้าตั้งค่า โดยอยู่ทางด้านล่างขวามือ เมื่อกดเข้ามาแล้วให้มาตั้งค่า Output ซึ่งของผมจะเลือกเป็น Simple เพราะว่าผมใช้โน้ตบุ๊กที่สเปคไม่ได้แรงมาก โดยผมตั้งค่า bitrate ไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เค แล้วเลือก Encoder Preset ไว้ที่ Very Fast จากนั้นกดตกลง แล้วเข้าตั้งค่าอีกครั้ง แล้วเลือกที่ วิดีโอ โดยผมปรับ Output Scale Resolution เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จากนั้นเลือก Downscale Filter ผมเลือกเป็น สิบหก Sample ต่อมาผมเลือก เอฟ พี เอส เป็น หกสิบ แล้วกดตกลง จากนั้นเข้ามา Copy Key Stream โดยผมจะสตรีมผ่าน YouTube ผมก็เข้ามาที่ช่อง YouTube แล้วเลือกสตรีมมิ่งแบบสด ทำการ Copy Key แล้วเลือกตั้งค่าที่ โอ บี เอส จากนั้นเลือก Stream ทำการวาง Key Stream จากนั้นกดตกลง สาม นำภาพจาก iPad เข้าโปรแกรม โอ บี เอส โดยมาเลือกที่ช่อง Source แล้วกดบวก จากนั้นเลือกที่ Video Capture Device จากนั้นกดตกลง จากนั้นกดเลือก ยู เอส บี Video Device แล้วกดตกลง ภาพจากหน้าจอ iPad ก็จะโชว์ที่โปรแกรม โอ บี เอส จากนั้นทำการปรับขนาดให้เต็มพื้นที่หน้าจอ โอ บี เอส โดยการกดชิปที่แป้นพิมพ์ แล้วกดด้านซ้ายของเมาส์ ทำการกดค้างแล้วลากออก ทำการปรับขนาดตามความต้องการ สี่ ทำการเปิดเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธ จากนั้นทำการเชื่อมต่อตัวรับบลูทูธ Ugreen จากนั้นมาเข้าตั้งค่าที่ด้านล่างขวามืออีกครั้ง แล้วกดเลือกเสียง นับลงมาอันที่สาม Mix Audio ซึ่งตรงนี้ผมจะตั้งเป็นเสียงเกม ให้กดเลือกทางขวา แล้วมาเลือกอันล่างสุด ไมโครโฟน อาร์ลี่ จากนั้นกดตกลง ก็จะพบว่ามีเส้นสีเขียววิ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็คือเสียงเกม ให้เราทำการปรับดังเบาตามที่เราต้องการ โดยผมจะตั้งเสียงเกมไว้ประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ ห้า นำเสียงไมค์ที่จะพากเข้า โอ บี เอส ให้เรามากดที่ตั้งค่าด้านขวามืออีกครั้ง จากนั้นเข้าเสียง แล้วเลือกที่ Mix Audio สอง ให้มากดทางด้านขวา จากนั้นเลือก ไมโครโฟน สาม ยู เอส บี พี เอ็น พี Sound Device จากนั้นกดตกลง ก็จะพบว่าตรงช่อง Mix เอ ยู เอ็กซ์ สอง ก็จะมีเส้นสีเขียววิ่งตามเสียงที่ผมพูด แสดงว่าเสียงไมค์เข้าแล้ว ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าเส้นตรง Mix เอ ยู เอ็กซ์ สอง มีการวิ่งขึ้น โดยที่ผมไม่ได้พูด แบบนี้ซึ่งก็คือเสียงรบกวนหรือว่าเสียงซ่า ให้เรามากดที่ตั้งค่าแล้วเข้าฟิลเตอร์ จากนั้นกดบวก แล้วเลือก วี เอส ที สองจุด เอ็กซ์ Plugin จากนั้นกดตกลง แล้วมาเลือกหา Refair Standalone จากนั้นกด Open Plugin ซึ่งก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา ให้เราเลือกตรงโหมดแล้วกดเลือก Subtract ก็จะเห็นว่ามีเส้นกราฟตรงนี้วิ่งขึ้นมา ให้เราทำการกดตรง Automatic ค้างไว้ ห้า วิแบบนี้ จากนั้นทำการกดออก ก็จะเห็นว่าเส้นสีแดงตรงนี้ค้างอยู่ ก็คือเส้นของเสียงสัญญาณรบกวนนั่นเอง เมื่อทำวิธีนี้แล้วจะลดเสียงซ่าหรือสัญญาณรบกวนของไมค์ได้ครับ จากนั้นกดออก เมื่อเราออกมาหน้าที่พร้อมจะสตรีมแล้ว ให้เรามาสังเกตที่ Mix เอ ยู เอ็กซ์ สอง อีกครั้ง โดยผมจะเงียบ ดูซิว่าเส้นกราฟสีเขียวจะยังวิ่งไหมตอนที่ผมไม่พูด โอเคครับผม ก็แสดงว่าไม่มีสัญญาณรบกวนแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะสตรีมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสตรีมกันเลย โอเคครับผมเมื่อเริ่มสตรีมแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งในส่วนซ้ายมือจะเป็นจอที่ผมเอาไว้เปิด YouTube เพื่ออ่านแชท ในส่วนของจอขวามือก็เป็น โอ บี เอส นะครับผม แล้วก็เล่นเกมผ่าน iPad สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ